เราอาจจะมองว่าโลกเนี่ยมันวุ่นวายเนาะคนมันเยอะมากมันวุ่นวายภพมนุษย์ที่ว่าคนเยอะแล้วเนี่ยคนในภพมนุษย์เนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับภพของนรกภพของนรกเนี่ยถ้าพวกเราเคยไปทะเลนะเรามองออกไปอะทะเลที่มันหาขอบเขตไม่เจอนะเต็มไปด้วยเพลิงทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยโอ้จะเปรียบเทียบยังไงมันมากมายจนน่าสะพรึงกลัว มองไปสุดลูกหูลูกตาทะเลที่ว่ากว้างใหญ่เนี่ยมองไปนู้นนะเป็นทะเลเพลิงที่แผดเผาสรรพสัตว์ให้จมอยู่แทบจะแยกกันไม่ออกร่างกายของคนที่อยู่ในที่นั้นคนที่อยู่ในนรกเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้หนอนก็ชอนไช เพราะขามันจมคนที่บาปหนักเนี่ยมันค่อยๆจมลงไปสังเกตดูไหมว่าเวลาที่ทำบาปปุ๊บมันจะหนักตึ้งเลยนั่นแหละใจมันจะทิ่มลงไปมันเป็นของหนักผู้พิพากษาเนี่ยเขาเอาไปทรมานเนี่ยไม่ได้ฟังเสียงเขาไม่รู้เรื่องนะว่าคนที่ตกอยู่ในนรกเนี่ยมันพูดภาษาอะไรเขาไม่รู้เรื่องหน้าที่เราคือจับไก่ไปฆ่าทำต้มยำในแดนนรกนั้นก็เหมือนกันเขาไม่ได้ฟังภาษาคนเลยเขาเอาภาษาธรรมอย่างเดียว อย่าให้ต้องไปถึงขั้นนั้นเลยเนาะ ความมืดมันทำให้คนหลงทางใจแล้วนี่แหละคือแดนเกิดเราจะไปเกิดที่ไหนนี่ใจเรามันปรากฏขึ้นถ้าเราไม่อยากไปเกิดในนรกให้เราตั้งศรัทธาให้อย่างลงในคุณของพระรัตนตรัยให้ตั้งลงในธรรมความชอบธรรมพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรพยายามเรียนรู้ให้เห็นตรงตามที่ท่านสอนพยายามปรับความเห็นของเราที่มันลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะกลัวนะลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะเขาเนี่ยปรับใจให้มันตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า